สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวรรค์บ้านทุ่งครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สวนยาคำอีกแล้วครับผม สวัสดียามเย็นยามค่ำครับผมยามค่ำแต่เนาะ <laughs> ว่าไปเลยละ สวัสดียามแลงครับผม เดี๋ยวแลงนี้เราจะมีเมนูเด็ดครับ เด็ดลูกต้นมันมา <laughs> นั่นเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้มาดูสวนหอมนะครับ จริงๆนี่ไม่ได้สวนหอมยาคำนะครับ เป็นสวนหอมยาคำแต่ว่าเพิ่นเช่าแล้วก็ใช้ทำ <laughs> ต้นหอมนะครับ <laughs> รอดยัง <laughs> ก็ที่นี่เป็นทำสวนหอมนะครับ เปิ้นเช่าทำเนาะบริเวณนี้ครับ ก็ประมาณ3 ไร่น่าจะได้ครับผมบริเวณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม2 ไร่กว่า อันนี้เป็นกระเทียมนะครับ หรือว่าหอมขาวนะอันนี้ลุงพูนเคยมาถ่ายทำตอนที่เปิ้นปลูกมาเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะไปดูต้นถั่วของยายคำแล้วก็มาเอาเก็บวัตถุดิบรังสรรค์กันยามเย็นครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นได้พ่องถั่วยายคำอ่ะ
งามเลยยายทำงาม
ถั่วยายคำงามกะ
ตรงนี้มาน้ำเหมือนถึง
อ๋อสปริงเกอร์นะ
อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไปเผาไฟเนี่ยหน้าหนาวละ
อ๋ออันนี้เอาไปเผาข้าวหลามได้ครับ
เจ้า
โอ้ผักชะอมมันอย่างมาใบเหลืองเนี่ยครับนะ ปกติมันจะต้องใบเขียว
เขาต้องรีดใบมันทิ้งค่ะลุงพูนแล้วก็รดน้ำทุกวัน
อ๋อ เอายาฆ่าหญ้าพ่นนะครับแล้วก็ให้ใบมันหล่น
ตรงนี้น้ำมันมาถึงเนี่ย ตรงนี้น้ำมา
<laughs> โอ้อันนี้มันปลูกหอมแดงด้วยกันนี่
ไหน
ฮะ อันนี้คือหอมแดงครับ
มันปลูกไว้ทางข้างแปลงไงลุงพูน
อ๋อปลูก
นั่นก็
อ๋อมันปลูกไว้แค่ข้างแปลงครับ
มันปลูกไว้กินข้างแปลงค่ะ
อ๋อเอาไว้กินมาได้เนาะ
เจ้า
แต่ว่าต้นกระเทียมนี่แหมกี่เดือนเนี่ยอันนี้ต้นมันใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ
โอ้นี่2 เดือนวันที่8นี่ละ
อ๋อ2 เดือนแล้วกันนี่
งามเนอะ
โอ้
ส่วนหอม
ถ้าเป็นแบบนี้คือถือว่าสวยงาม
งามเนี่ยหัวใหญ่ดู
อ๋อแต่ใบมันเหลืองนะใช่ฮะ
เนี่ย ดูต้นแหละโอ้เดี๋ยวมันฉีดนั่นก็ได้ละนะหันก็ต้นใหญ่ขนาดถ้าว่าต้นมันเหมือนงามจะเป็นแบบนี้นิ่มศอกออก2 กีบไงมันเลยแบ่งกันหันก็
อ๋อ
เนี่ย อันเนี้ย
แต่ถ้ามันใหญ่ๆแบบนี้คือ
หัวใหญ่ขนาดรอดูอีก4 เดือนแหละ
ตอนที่มันถอนเนาะ4 เดือนถึงจะได้ถอนนะครับท่านผู้ชม
มันก็จะมี2 แบบนะต้นงามหัวมันงาม
ครับ
หัวงามต้นงามมันก็มีแล้วแต่หันดูต้นมันละ
อ๋อ
ต้นมันงามใบเขียวมดหันงอลงมุนมามียอมไหนที่หายไปเลยอ่ะ
ช่วงนี้ สวยงามครับ
เออ เปิ้นฮ้องว่า
แต่เปิ้นยังไม่ได้มารดน้ำเนาะ
เต้ากันเนี่ย
ครับ
ตาเลินหดน้ำพักตาเลินอยู่
โอ้โหมีรังต่ออยู่ข้างบนนู้นเนาะผมเคยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วครับ แต่ว่าวันนี้เราไปซูมเข้าไปแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่มันจะตัวเลนซูมมา <laughs>
เออน้ำมันออกน้ำมันออก
น้ำแรงแรงขึ้นแรงขึ้นกราฟอาจจะมาดูบัดทัว เดี๋ยวไปเก็บฟักทองกันก่อนแล้วไปเอาไปรังสรรค์เมนูกันครับ
เจ้า
โอ้โหนี่ผักกาดหินนะครับท่านผู้ชม อันนี้เม็ดมันตกเหี่ยนั่นน่ะ
อันนี้มันจะผักกาดขินจิกะ
ผักกาดดองเค็มครับ
เออผักกาดดองเค็มอย่างเดียวเก็บคืนไปก่อน
โอ้นี่ครับตอนนี้ถั่วของยายคำที่ปลูกเมื่อคราวที่แล้วครับสูงแล้วนะครับเริ่มจะออก ผลผลิตให้ได้กินกันแล้วครับผมตอนนี้เริ่มดอกแล้วครับ ทางนี้ก็เป็นผักกูดครับ โอ้ ฮานตะเลินปิดน้ำละ <laughs> ไปเดี๋ยวเราอย่าไปเอาฟักทองฝั่งนู้นนะครับเรามีฟักทองฝั่งปุ่น
กล้วยหอมทองยายอ่ะ
กล้วยหอมทองเหรอมีกล้วยด่างก่อนโอ้นี่ครับท่านผู้ชมกล้วยด่างกล้วยด่างลายทหาร วู้ <laughs> มันเป็นราน้ำค้างครับผมเหมือนมากเลยครับนี่นะเหมือนกล้วยด่างขนาดเลยครับ ไม่แล้วก็ด่างลายทหารเนี่ย โอ้ต้นเป็นล้านเลยนะ <laughs> นี่ครับเหมือนมากเลยครับท่านผู้ชม มันเป็นราน้ำค้างนะครับ กล้วยด่าง กล้วยด่างที่สวนยายคำมีเนอะนี่ครับใครจะมาขุดเอาก็มาเอาเลยครับดู <laughs> ด่างขนาดดูอันนี้ด่างทั้งใบเลยครับนี่ ดู <laughs> มันโดนไฟลวกกระแสอย่างมันถึงเป็นเนี่ย
นะ
มันโดนน้ำค้างนะครับมันก็เลยเป็นราน้ำค้างประมาณนี้ ไป
น้ำแอ่งยาย
อันนี้คือหัวสวนของยายคำนะครับ นี่ฟักทองครับอยู่ตรงนี้ครับผม
ไม่มามุมนี้เนาะ
นี่ฟักทองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงกันครับ
เขา เดี๋ยวถ้าจะได้นะเขาแข่งกันไหวเนาะใครชนะ
ฮะ
ใครชนะนะเป็นโป้เลี้ยง
ใครชนะได้ยัง อ๋อ
คืนนั้นต้องเลี้ยงหน่อย
<laughs> เอาอันเลยเหรอ
โอ้ว่ายนี่ไปถึงปูนเนี่ย
ทำคอนเทนต์เนาะ ไปใส่ห้าลงมาดูฟักทองยายคำเนี่ย
เอาไปจอกับยอดมันอะ
ครับยอดจอได้ครับแต่ว่าเราจะเอาหน่วยมันเนาะจะเอาลูกมัน
ที่ดอกน่ะคือหน่วยอะ
โอ้นะครับเอาจอครับได้อยู่นั้นเนี่ย
นะ
เอาจอได้อยู่ครับ ผมรู้สึกว่าหันมันมีหน่วย 2-3 หน่วยกันนะ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะครับ เนี่ยโอ้โหลูกนี่ ลูกนี้นี่ออกลูกแล้วครับผม
<laughs> อันนี้อย่างอ่ะลุงพล
โอ้ยนี่เหรอ
อันนี้นี่อย่างนี่
ดู ท่านผู้ชม <laughs> ลูกใหญ่มากเลยครับ
นี่ว่ะ
เดี๋ยวลงยกขึ้นมา ยกทั้งเครือเนอะ
เดี๋ยวก่อน ที่ตาลูกปุ้นกับลุงนี่อ่ะมันคนละป่อคนละแม่กันกะ
<laughs> อันนี้มันหน่วยอันนี้มันกำลังหน่วย
ฮะ เอ๊ะ
อันนั้นมันหน่วยเมินแล้ว
เอ๊ะมันคนละป่อคนละแม่กันกะ
ดู
เอา นะ
<laughs> ลูกมาหือมาเลยครับ จริงๆอันนี้ไปซื้อมาครับท่านผู้ชม
ถ้ายายคำปลูกได้ขนาดนี้นะจะคือยายคำปลูกก็ มาฟักอย่างเดียวอะตึงสวนอะ
จริงๆอันนี้มันลูกมันประมาณนี้ครับผม
ลุงหนึ่งนี้เกือบ10 โล10 โลอะ
แล้วมันเป็นคนละสายพันธุ์กันด้วยนะ <laughs> ไปเดี๋ยวลุงพูนจะเอา
อ๋อคนละป่อ
คนละป่อครับลูกคนละพ่อครับประมาณนั้น
อ๋อเนี่ย
อันนี้คือฟักทองพัน
ใครเอามาก็เอาไปอ๋อ
ธุ์อย่างก้อนเนี่ย ไหนลองดูทีเดียว
คางคก พันคางคก
กี่กิโลเนี่ยที่แสหาไปชั่งมาเนี่ย
9 โลกึ่ง
9 โลครึ่งนะครับ ลูกนี้100เท่าไหร่ก็
135
135 บาทครับผมลูกนี้ คือถ้าเอาแกงซีกหนึ่งเนี่ย ได้เป็นหม้อแกงเลยครับ
เช้าเนี่ยได้กินนี่
เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงใส่ซี่โครงหมูย่างที่ตะเลินย่างไว้
โอ้โห
แซ่บๆยำแรง
เมนูจงมาเมนูจงมา
<laughs> ป่าหมอเล่นหมอเล่นยกมาด้วยเด้อ
โอ้ใครเอามาก็เอาไปกะแล้ว
ผมมันเป็นหน่วยของพันนี่รู้
มาได้มาได้มาได้
อ๋ออย่างอ่ะ
นัก
นะ
10 โลนะ
นักที่ไหนหิวควันมันนี่กัน
นี่มันก็ฮักอะกะ
แสก็เอาลอยโจ่งลงน้ำนี่กันให้มันลอยไปปูนอ่ะ
แต่ลองดูลองดู จะฟูอ่ะ
แล้วไข่จะ เอาไป
แล้วก็จะฟูอ่ะ
ป้าหมอเล่นไปพอเนี่ยคำต่ำน้ำพริกล้อละไป เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูฟักทองนี่ก่อน ลูกใหญ่ลูกหลวงครับผมดู
ลุงพูน ลุงพูน
ไปเดี๋ยวเราไปดูยาคำ
ลุงพูน แต่ว่ามันซืนมันเกิดลุงพูนอ่ะ มันมีอย่าง
ย่ากินปู ไปยังเมาก็ได้ขอบคุณเจ้านักขอบคุณเจ้าหลายขอบคุณบ่ได้อ้ำฟักไปเรื่อย
ก็ได้อ่ะ พอถึงมันเกิดเฮากันเนอะเฮาอย่าใจมันแบกปีบก่อน
<laughs> ไปดูยาคำต่ำน้ำพริกกันครับ เอามาเลยมาเลยมาเลย <laughs> มาฟัก9 โลไปบ่ได้ มาวางนี่วางนี่ วางนี่เลยวางนี่เลย วางนี่เลยค่ะ เก่งมาก
เอาน้ำหนึ่งอุ้มเหรอ
<laughs>
อุ้มได้เหรอ ปล่อยยังอย่าง
สวัสดีคนดูกันค่ะ
ไอ้อย่างอ่ะ
สวัสดีครับเจริญ ครับสวัสดียามแรงครับผมเดี๋ยวคำ
บอกว่านี่อย่างฟักทองนี่
ฟักทองกบ
พวกเราเนี่ยได้กินฟักทองเนี่ย
คนเอาอย่างกิน
มาหูอ่ะ
ใครจะกินก็กินแต่ผมจะกินอันนี้ครับท่านผู้ชม ที่โครงครับโอ้ย
ตาเลินย่างร่อนเดียวมาเก่งซะนี่อย่าลงพูด
อ๋อกะ เขาบักเก่งแล้วบอกฟักมันนุ่ยใหญ่ไงครับเขาบักเก่งแล้วครับเขาจะเอา
เอ็นดูมานี่หว่ายาย
สวัสดีครับยายคำ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดียามแรงครับผม
เอาฟักได้ฟักว่าจะได้
เนี่ยผมบอกนี่แกงใส่นี่ได้ก่อนครับ ผมกินก้านี่ได้ก่อน
กินก้านี่ก็ได้
<laughs> กินได้อยู่แล้ว
<laughs> เอา <laughs> เอาอันนี้
มาเอาหูวัตถุดิบเราละว่าเรามีฟักทองนะครับ แล้วก็มีซี่โครงย่าง ส่วนวัตถุดิบที่เราจะทำน้ำพริกมันเดี๋ยวเรามาดูครับ วันนี้เราจะให้แม่ครัวตัวเล็กมาได้มาเรียนรู้อีกแล้วครับผม <laughs> ไปย่านเดี๋ยวเพชร
เดี๋ยว ตัวเล็กถ้าอยากกินอันนี้อีวะ
<laughs> ใครอยากกินนะครับ
ยังไม่ได้
พริกยัดไส้เนาะ
โอ้โหพริกยัดไส้มีวันนี้มีพริกยัดไส้ครับผม
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวตัวเล็กจะตับเป็นคนปรุ
มีพริกไม่พริกเลย
งพริกเนาะวันนี้เนาะ
ครับ วันนี้ให้ตัวเล็ก
ตัวเล็กเดี๋ยวยายจะบอกคือตัวเล็กตำเนอะ
ใส่อย่างพ่องเอ่ย
พี่น้ำตำเนอะ
ครับไปเอามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
ใส่อันนี้ก็คือเกลือเนาะ
เกลือ
ครับใส่เกลือ
ใส่เกลืออันนี้ก็ผงปรุงรสเนาะ
ผงชูรส
อันนี้ก็คือ
ทำไมเหมือนเทใส่ไปหมด
หอมขาว
หอมขาว
รวมๆเลยอ่ะ
หอมขาวและนี่ก็พริกไทยเนาะ
อันนี้พริกไทย
เทลงไปเลย
ใส่ลงไปแล้ว
นี่เนาะ
แล้วก็ตำ
แล้วก็ อันนี้คือหากผักป้อมเนาะ
รากผักชีครับใส่เข้าไปแล้ว
ตำเลยพี่น้ำตำเลยลูก
นี่ อันนี้คือพริกอย่างครับยายครับ
อันนี้จะ
อ๋อเอาไปทำพริกยัดไส้นะครับ
นะพริกยัดไส้
อ๋ออันนี้คือเครื่องของพริกยัดไส้นะครับ
พริกอันยัดไส้พริกเนาะ พี่น้ำบอกกินไอ้ พริกเผ็ดคือจะอันยัดไส้คือ ตำเลยค่ะโอ้โตเก่งมากเลย
อันเดี๋ยวเราตำน้ำพริกกันก่อนครับเลยเดี๋ยวเรามาดูเครื่องแกงฟักทองกันว่าเราจะใส่อย่างเข้าไปครับ
เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องแกงฟักทองก่อนเนาะ
ครับ ถึงเวลาเพชฌฆาตแล้วครับผม
ตำเลย ตำเลย
โอ้จะได้เนี่ยตะเลิน9 กิโลกึ่งก่อนนะ
นี่กันเนาะ
เอา
โอ้พอละ
คางคกตัวนี้
เดี๋ยว
<laughs> โอ้กรอบดีขนาดครับท่านผู้ชม
เอานอนลง เอานอนอ่ะ
เหนียวเนาะ
เหนียวก็ว่ากรอบครับ
เหนียว
โอ้
เอาเม็ดในไปเจือ
โอ้ดูนะ
เหมาะขนาดอะ
เอานึ่งอ่ะ เอาทำเดี๋ยวเอาไปทำเชื่อมตัวแล้วก็เอาไปนึ่งกับน้ำพริกตัว
แม่นละ เอาไปอบนึ่งกับน้ำพริก
เอาเม็ดไว้
ตัวเล็กตำยังนะ
ตำ
ตำมา
ตำหอม
หอม
เราต้องมาจัดการอันนี้ก่อน
อันนี้ยาย อันนี้ตาจัดการอันนี้เลย
ให้ตาจัดการชำแหละคนห้องอย่างเนาะ ชำแหละคางคก <laughs> วันนี้เอากี่เก่งคางคกนะครับ วันนี้ยายคำเอาอย่างนะครับ
อันนี้ยายจะเอา พัดนั่นน่ะพักกันอย่างพักยอดมะฮอย
อ๋อ
ใส่หมูบด
ยายคำมีเมนูอันนี้แต่ครับยามค่ำยามแลง
ผัดยอดมะฮอยใส่หมูบดนี่เนาะ
โอ้เคยกินก็ครับยอดบะไฮหรือว่ายอดบะห้อยหรือว่ายอดมะระ
มะฮอยขี้นก มะละขี้นก
นะขี้นกครับผมมันจะขมนะครับนี่นะ
แม่นละ
แต่ถ้าคนชอบกินมันจะบ่ค่อยขม
อยากรู้ในเม็ดมันมีอย่างอ่ะ ไว้ นี่อยากรู้ว่าเม็ดมันคืออย่าง
เอาเม็ดมันไว้ลูกเก็บเม็ดมันไว้ หั่นพอไผ่มายืนปัวยายใส่มาหั่น
<laughs> สวัสดีครับยายสาย ครับกี่ข้าวด้วยกันครับ
ยายจะปิ๊กละเดี๋ยว
อ๋อจะพริกแล้วครับ ฝั่งพริกอย่างเดียวครับวันนี้ผมเก่งข้างโคกนะ
คางคกตัวใหญ่ว่ะ
<laughs> ข้างโคกหลวงครับ
เอาจอมาตา
แกงคางคก
ทำเป็นกันนะตัวเล็ก <laughs> ค่อยๆค่อยๆเอาขูดเอากะ
นะขูดอ่ะ
ขูดเอา
บวชหลวงปู่กันนะไป
ถ้าทำวันนี้ก็ขูดเอา เออนั่นแหละ <laughs> ขูดเอากะ
มันเข้า
<laughs> ปาดแล้วมันก็เข้าลึกอะกะ
โอเคขูดได้แล้ว
<laughs> ตอนนี้ตะเลินปอกแล้วโอ้โหสีเหลืองทองอารามครับ
อร่อยแน่
อร่อยแน่ครับผม
อืม
อันนี้เอาข้าวนึ่งกับน้ำพริกให้สุดยอดครับน้ำพริกตะแดงนะหรือว่าน้ำพริกข่าครับ
อืม นั่นนะ อืม
นึ่งผักละกับให้นะโอ้ยเนาะ
อืม
แล้วก็นั่งเขาถวายเว้นกินดีๆครับกับข้าวนึ่ง
<laughs>
ทอดจีนทอดสักเกิงกิโลนึง
อืม
<laughs> อันเริ่มเหลือจะนึ่งบ่ฟักไงอย่างนี้วะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมเนื้อดีมากเลยครับเนี่ย โอ้สวยสวยไปเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันรอยายคำตำน้ำพริก3 รอบ 4 รอบแล้วครับ
แดงเนาะ
<laughs> ครับอันนี้เป็นพริกแต่พริกสดเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ แล้วก็ยาย
จากนั้นก็ใส่กระเทียมเข้าไปครับผม
จะใส่ กระเทียม
หรือว่าหอมขาวนะครับแล้วก็หอมแดง
หอมแดงเนาะ
หั่นครึ่งเลยได้ไหม
แล้วก็กะปิเนาะ
อันยุ่ง
จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปครับผม
กะปิเนาะ อืม
จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปครับ จากนี้ก็ตำอันนี้ยาคำใส่ถั่วเน่าก่อนนะครับ
ใส่อย่างหน่อยเนาะ
อ๋อต้องใส่อยู่นะครับ
ใส่หน่อยถั่วเน่าใส่หมอกเกิงแผ่นเนาะ เดี๋ยวเขาจีเขาเน่ามาใส่
แต่ว่าต้องตำอันนี้ให้มันละเอียดก่อนเนาะ
ตำนี่ก่อนเลยแล้วก็ใส่ถั่วเน่าเนาะ
นี่ครับอันนี้เขาก็ใส่ถั่วเน่าครับ
นี่ถั่วเน่าไปจีมาแล้วเนาะ ยายก็จะใส่เกิงแผ่นเนาะเพราะว่าอัน
ที่เหลือเกลือแผ่นของลุงพูนครับ
ที่เหลือเกิงแผ่นก็แบ่งกันกินเนี่ยคนกำสองกำมัน
<laughs> กินกับข้าวนึ่งครับเหมาะ ไหนฮะไปไหนมานี่เป็นรับมากะ
หาไว้แกนใหญ่แกนหลวงอ่ะ
<laughs> อันนั้น
ทำไมโต๊ะเต็มไปด้วย
นี่ อันนี้น้ำพริกแกงของเนาะเสร็จไปแล้ว
อันนี้น้ำพริกแกงก็เรียบร้อยแล้วครับ มาเดี๋ยวเราเอา ยาคำจะทำอย่างต่อครับ
เอาเขียงให้ยายแล้วลูกยายจะซอยจีนเดี๋ยวเราจะไปแกง
ซอยจีนผมรอคำนี้มานานแล้วครับ <laughs> ดุกตะเลินมาแล้วครับตะเลินมาแล้ว
จะซอยจีน
อันนี้เอาซอยปลาแก้ว
อ้าวไปเลย
ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
ช่วยกันคนละไม้ละมือ
ลุงพูนเป็นตากล้องก็สบายหน่อย
เหนื่อยจัง
สบายหน่อยยืนไปยืนมา
<laughs> ยืนหมุนไปหมุนมา
เดี๋ยวถ้าเปิดซอยแล้วก็เก็บใส่ปากได้อ่ะ
ครับ
อันก็เฮาไปทำตีปลูก หอมด่วนไว้ลาบก่อน
ไว้ใส่ลาบอีก
อ๋อเนี่ยสายห้าจะปลูกผัก
ลาบ
อะไรอย่างก็ ผักดวน
สาระแหน่
แรงมาลิ้นกับอย่างเมาอี้ลำเหลือฮะแบบเรียบเรียบเรียบอย่างเงี้ย
ลิ้นมันสมาคีเห็นบ่
นะครับ ผมว่านะบ่ต้องละอย่าครับนี่นะ บ่ต้องไปใส่แกงละ
ถ้าเขาใส่อันที่กินย่างอีมันหอมเนาะ
ครับมันหอม หรือว่าบางท่านอาจจะใช้หมูสามชั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ
หมูสาม ถ้าชอบ มันๆก็ใส่หมูสามชั้นเนาะแต่อันนี้มัน
ครับ
ถ้าเป็นอันนี่มันมี มันเพราะว่ามันเป็นอันซี่โครงเนาะ
ครับอันนี้มันไม่ค่อยมีมัน ครับ อันนี้ถ้าช่วงแรงๆมานี่โอ้เนาะ ท่านนาเทนหันนะ
นักเรียนหานะ
<laughs> น่าเทนเนาะ
ค่ะ ค่ะกะ
<laughs> เหมาะกับแล้วนี่นะ
<laughs> เปิ่นอันเอามาขายหม้อขนาดนั้นซี่โครงอีร้อนๆอ่ะ
ครับ
เหมาะเนาะเขาใส่ไปอีกก่อนเนาะ
ใส่น้อยเดียวพอแล้วครับ ที่เหลืออันนั้นเอาไว้กิน ตะลุนยำแกงตึงหน่วยนั่นน่ะ ตะลุนยำแกงตึงหน่วยนั่นน่ะ กินสักปีงนะครับเอาใส่ช่องฟีดไว้
ปีก็มาเสี่ยงละ
เปลี่ยนจอนก่อนจอนโต๊ะ
เดี๋ยวเราไปแกงกันก่อนครับไอ้ตั้งหม้อแกงใส่น้ำพงน้ำพริกเราก่อนเนาะ
อันนี้ไว้คั่วอันนี้เขาตั้งหม้อแกงก่อนเนาะ ตั้งวางไว้นี่ก่อน
จากนี้ก็รอมันสุกแล้วก็เดี๋ยวยายคำจะทำผัดบะหยอดบะหอยด้วยครับ เป็นจะได้มั้งครับสีสันสวยงามครับน้ำแกงนี่เราก็เอาตะไคร้ลงเลยครับ
ตอนนี้ทำความสะอาดแล้วยาย
จากนั้นก็รอไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราได้กินกันแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวยายคำจะผัดยอดบะหอยหรือว่ายอดมะละใส่ หมูนะครับ หรือว่าจะมาใส่หมูเดี๋ยวก็ดูกันในรอบเนาะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รออย่างเดียว สีน่ากิน
ไผ่อะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมถึงเวลากินอาหารเย็นครับผมอาหารมื้อค่ำมื้อเย็น นี่ครับผัดยอดมะระหรือว่าผัดยอดบะหอย อันนี้กับน้ำพริกคลิปที่แล้วเนาะแล้วก็อันนี้เป็น
โอ้ใส่หาย
โอ้อันนี้เป็นพริกทอดนะครับ
อันนี้มีไส้มด
ทีเด็ดของเราอยู่นี่เลยครับผม
แกงฟักเนาะ
แกงฟักทองใส่
ใส่จีนย่าง
ซี่โครงย่าง
นะ
เอ๊ะแล้วซี่โครงย่างที่เหลือไปไหนฮะ
ซี่โครงย่างที่เหลือสงสัยอยู่ในถุงกระเป๋าไผ่สักคนอะ
อยู่ในถุงอันนั้นปุ๊บที่ นาเทนมาละ
อ๋อ
อ๋อบ่ดมปีกัน้ล่ะ
โอ เป็นเอาปีกกันละ
เออ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าดีกว่า <laughs> ใจกัน
ซี่โครงหายปิ๊กเลยนะ
ซี่โครงหายปิกเลยครับ
ตัวหาซี่โครงเอง
ตัวหาซี่โครงโอ้บ่เป็นยังครับ
เสียงรถดังอยู่นะ
ครับ
ตัวตามได้อยู่
<laughs> ได้อยู่เนาะเป็นยังครับเดี๋ยวตัวไปกินตัวน้าเทนก็ได้เป็นยัง
นี่แกงนี่ยายลืมใส่ใบอะฮั่นก่ะ
มันหมี
มันบ่มีครับ
ใบมันแห้งไปเห็นแล้ว
คนห้องใบอย่างเหรอ
ช่วงนี้ ใบแมงรัก
ใบแมงลักหรือว่ากอมก้อเนาะ
อ๋อ
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำยามแลงครับผมเสียงน้ำไหลจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กครับ
ท่านผู้ชมมากินด้วยกันเจ้าล้ำล้ำ
ครับ
อาหารบ้านทุ่งบ้านนาเนาะ
ครับอาหารบ้านทุ่งบ้านนาครับ
มันเขากินกันแบบลูกทุ่งนี่ล้ำล้ำท่านผู้ชม
โอ้ตะเลินให้ยังอ่ะ
มากินด้วยกันเจ้า
เปิ้นเธอกี่ข้าวค่ำให้ยังนะ
อาหารถูกปากนี่ก่ะ
ให้ที่โค้งหาย
ให้ มาไปนั่งกี่ข้าวกันครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมกี่ข้าวด้วยกัน กี่ข้าวยำค่ำยำแรงครับ นาเทนไปจดหยอดพุละฮะ
น่าเห็นไปเติมยอดอยู่
เติมยอดครับช่วงนี้ลุงพูนบัดเติมจ้ะ
คุณเป็นเด็กดีป่ะ
ใช่ครับ เก็บสตังค์ไปซื้ออุปกรณ์มาเสริมให้ท่านผู้ชมได้รับชมให้มันคมชัดนั่นแหละครับ
เดี๋ยวมัน
เก็บตังค์ไว้ก่อนครับ ถ้าใครจะร่วมสมทบทุนร่วมได้นะครับ <laughs> มาเล่นได้ครับ
<laughs> ลำแป๊ะเลย
ขออันนี้กัน
เอาเลย
ซี่โครงย่างไม่ก็ขออันซี่โครงต้มก็ได้ครับ
เนาะ ไม่ยากอย่างเนาะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าพูดมันจะอย่างกับซี่โครงย่างครับเหรอ
เพชรเดี๋ยวตาเนี่ย เพชรเนอะ
ใช่สองของเสื้อ
ฮะ
อร่อยก็
หอน
อย่างก็ลูก
ซี่โครงย่างนี่มันหอมครับหอมแล้วก็นุ่ม
มันหอม แม่นละ
เอาย่างแล้วมาแกงเนาะยายอ่ะ
เอาเอี้ยยายจะชอบอย่างเงี้ยแกงผักกาดก็ลำนะเขา
อ๋อ จ้ะ
ครับ
แกงกันย่างนี่นะ
จ้ะ
ได้กินซี่โครงย่างนี่อยากกินจิ้นหุ่มเลยครับ ในคำไทยทำแบบเป็นจิ้นหุ่ม
เนี่ยไหน
นั่น
<laughs> จิ้นหุ่มเป็นของคนเมืองนะเปิ้นจะ เอาเนื้อนะครับแต่ต้องเป็นจี้ควายเนอะ
อ่ะ
เอาไปย่างไฟให้มันหมก เปิ้นฮ้องอย่างเขาหมกน้ำตกนะครับอย่าทำ
อ๋อ
เสร็จแล้วมาทำเหมือนแกงอ่อมแต่ว่าน้ำมันจะมาเข้มข้นเหมือนแกงอ่อมน้ำมันจะ drop ลงไปหน่อย
อือหือ
อ๋อ
ตุยก่อนยาย
ยาย อันนั้นเปิ้นว่า
อะไรครับ
แกงเนื้อย่าง
อ๋อแกงจิ้นย่างเนาะ
ยายเคยแกงอยู่
นะครับอยู่บ้านนอกบ้านนาเขาก็กินอาหารบ้านบ้านเนาะแต่ว่าลำครับ
อาหารบ้านๆรสชาติที่เราเคยกินแต่เมื่อเป็นละอ่อน
ครับ ลำกว่าอาหารที่ แพงๆหรูๆเนาะอันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ
แม่นแล้ว ชีวิตบ้านนอกบ้านนานี่นะ
ครับ
บางคนอาจจะบ่ชอบเพราะมันติดดินเนาะ
ครับ
เป็นขี้ดินขี้เปอะอีเด้อเขาว่าอี มันบ่มีสิ่งที่ว่า แสงไฟหรูหราเหมือนในเมืองเนาะ
ครับ แต่
แต่ยายชอบอย่างอี้มันเงียบสงบดีแล้วก็แหมอย่างหนึ่ง คนบ้านนอกเฮาน่ะไปบ้านไผเปิ้นก็แบ่งปันกัน
ครับ
มีหยังก็ช่วยเหลือกันอีเนาะ เนี่ยสวนข้างๆติดกันเนี่ยผักเต็มน่ะมาแล้วมาเก็บผักไปกินน่ะเนี่ย
แม่นครับ
เปิ้นบอกคือกันฮ้องกันเอิ้นกันเนาะ
ครับ
บ่ได้ขายคือกัน
ลักเอาครับ <laughs> ใช่
ถ้าเจ้าของบ่มานะมันเป็นหยังไปเอากินแล้วเวลาเจ้าของมาเขาก็บอกเปิ้นมันแต่ว่านี่เก็บผักมาแกง
<laughs> ครับ
หม้อนึงเน้อเนี่ยเปิ้นก็ว่าเออเอาเตอร์ถ้าหมอปอนะผักป้อมอยู่ทางไหนปูนเน้ออย่าเปิ้นบอกให้เฮาตัวเองเห็นก่อน
นั่นนะครับ
นะ
เป็นวิถีชีวิตบ้านนอกประมาณนี้ครับ
ชีวิต เนี่ยชีวิตอย่างนี้นะมันมีความสุข
ลุงพูนมาเติงอ่ะ
ไปละตะเลินอิ่มละ ตะเลินอิ่มเข้าแล้วครับ
เอาไว้ก็พอแล้วลูก
ลุงพูนปักหน่อยต้องไปว่ะ <laughs> ก็มีท่านผู้ชมบอกว่าลุงพูนไปกางเต็นท์ในสวนยายคำให้จะ บรรยากาศให้จะดีครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอก่อนหน่อยยายคำเนาะ
รอให้มันสัก
เดี๋ยวรอห้องน้ำแล้วเดี๋ยวมากางเต็นท์แน่นอนครับ
ติดหน้าเนาะ
ครับ อาจจะมีแขกรับเชิญท่านอื่นก็ได้มันแน่ครับ <laughs> ใครจะมากางเต็นท์ก็มาเนอะเดี๋ยวรอห้องน้ำแล้วก่อนครับ
<laughs> จะได้ไม่ต้องไปไกลเนาะ
ครับถ้าใครมาสวนก็ ขอความกรุณาเอาแผงโซลาร์เซลล์ติดมาด้วยสักแผงสองแผงนะ <laughs> พักฟรีครับผม
พักฟรี
<laughs> ว่าเล่นไปเลยครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวลุงพูนจะซื้ออยู่ซื้อมาติดมันมีแสงสว่างเพียงพอนะครับตอนนี้ก็อย่างยังมาเข้าตีเข้าตางเจ้าถ้ามันเข้าตีเข้าตางผมจะมาอยู่ในสวนใช้ชีวิตอยู่ในสวนนี่แหละครับ บั้นปลายชีวิตละไอ้แบบคนว่า <laughs> อู้อย่างคนเท่านะ
<laughs>
มาใช้ชีวิต slow life ครับ เวลาจะไปเข้าห้องน้ำครับ
อืม
<laughs> สันหลอก เตียวไปห้องน้ำนี่ได้ขี้ไก่โขกขึ้นหลังแล้วครับท่านผู้ชม
อันลำเหลือน่ะ
ชีวิต slow life อะ
บนยายว่าตะกี้ลุง
ไหวอะ
ลุงพูนอย่าไปบวชดีกว่า <coughs> ถ้าผมบวชมาสีท่า ถ่ายทำคลิปนี่ถ่ายวันนี้ลงติดหน้า
มันจะจ้าหรือเก่ากะ
ครับ
<laughs> อืม
ขนาดถึงวันนี้ยังจ้าอยู่แล้วเนาะ
ผมเป็นคนใจเย็นครับ เย็นกับเย็นเกินเนี่ยว่ะ <laughs> ไปแล้วครับอู้กันนักอู้กันหลายเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอย่างอู้เนาะ
อู้หมดอ่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันหู้ครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ยายคำตะเลินแสหาแล้วก็พร้อมกับน้ำหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ปะกันหูไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
หนาวแล้วกะ